สวัสดีค่ะ ตื่นเต้นมาก ขออนุญาตมีสคริปต์นะคะ เพราะว่าไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อน เป็นครั้งแรก ก็จากสไลด์นะคะ อันนี้ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สิบ ปีหรือเกือบ สิบ ปีจำตัวเลขแม่นๆไม่ได้ แต่ว่าผู้คนในรูปก็คือคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตแล้วก็มีบุญคุณมาก ตอนนี้พวกเขาก็เติบโตกันไปในเส้นทางภาพยนตร์ต่างๆกันไปนะคะ ก็เริ่มต้นนะคะ ก็คือเราเนี่ยเป็นนักศึกษาจากเอ่อเรียนโฆษณาและสื่อสารการตลาดมาค่ะ ที่มหาวิทยาลัยบูรพา แล้วก็ตอนปีหนึ่งเนี่ยเรียน Intro to Film แล้วพอหลังจาก Intro to Film เนี่ยก็ไม่ได้เรียนอะไรเกี่ยวกับหนังอีกเลยอะค่ะ แต่ว่าจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราได้มาแบบทำหนังอะมันคือเราเป็นคนขี้วีนค่ะ เป็นคนโกรธง่าย เออแล้วก็พอตอนที่โกรธมากๆอะมันมีเรื่องที่แบบอัดอั้นตันใจมาก เราไม่รู้ว่าเราจะคุยกับใครหรือว่าบอกใครเพราะมันมันมันแย่มากอะไรเงี้ย เราก็เลยทำหนังสั้นค่ะ <laughs> ทำหนังสั้นด่าเพื่อนอะไรเงี้ย ทำหนังสั้นด่าอาจารย์อะไรเงี้ย ไม่ไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีนะคะ แต่ว่าก็ก็เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ อืม ทีเนี้ยพอทำเสร็จแล้วอ่ะ มันก็แบบจะส่งให้เพื่อนดูมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมคะ มันก็เลย <laughs> หรือจะส่งให้ส่งเมลให้อาจารย์ดูมันก็กระไรอยู่ เราก็เลย เออ มันจะต้องหาที่ฉายเผื่อแบบเพื่อนหรืออาจารย์ได้ไปดูหนังที่เราทำ ก็เลย <laughs> ส่งไปเทศกาลหนังสั้นและวิดีโอค่ะ ของมูลนิธิหนังไทย อืม แล้วก็เราก็เลยเติบโตมาจากเทศกาลนั้นแหละค่ะ หนังเรื่องหนังสั้นเรื่องแรกของเราก็ฉายที่นั่น มันจะมีวัฒนธรรมหนึ่งค่ะ เรียกว่าเรียกว่าวัฒนธรรม A บวกบวกบวก ซึ่งเราว่ามันดีมากเลยค่ะ คือการได้ A บวกบวกบวกจากใครสักคนหนึ่งอ่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเราถูก passion คำว่า passion ในการทำหนังมันพุ่งชนอะไรเงี้ย ตอนนั้นได้ฉายาว่าไฟในทรวงค่ะ ไฟในทรวงเนี่ยมันทำให้เราเกิด passion ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เราจะพูดต่อไปเนี้ย มันไม่ใช่การถอดบทเรียนที่ใครก็จะเอาไปใช้ได้อะไรเงี้ยค่ะ มันเป็นเรื่องที่เราแค่เชื่อค่ะ แบบเพราะว่าตอนนั้นเราเชื่อว่าการได้ A บวกบวกบวกมันเหมือนเราทำหนังสั้นได้อะมันเหมือนเราทำหนังได้อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครคิดว่าฟังแล้วรู้สึกว่าเออมันตรงกับประสบการณ์ของตัวเองเหลือเกินอะไรเงี้ย ก็ก็ adapt ได้นะคะ สิบสอง ปีที่แล้วอะค่ะ กับฉายาไฟในทรวง คนเหล่านี้ก็เป็นคนที่ให้ passion เราค่ะ คำว่า passion นะคะมันทำให้เราได้ทำหนังเรื่องแรก และนี่ก็คือ สิบ ปีที่แล้วเป็นทีมงานหนังเรื่องแรกของเรา ก็จะมีพี่ก้อยนะคะ บุญยนุชไกรทอง ที่ตอนนี้ก็สุพรรณหงส์ไปเรียบร้อย มีพี่คาร์ฟนะคะ ที่เป็นโฟกัสให้พี่ก้อยตอนนั้น ตอนนี้ก็เป็นตากล้องไปเรียบร้อยอะค่ะ มีถาปณีหลูสุวรรณนะคะ ที่บัวเกณฑ์ก็ได้ไปปูซานแล้ว แล้วก็เขากำลังจะทำหนังเรื่องที่สองค่ะ แล้วก็มีแม่เราอะค่ะ พี่โรสบอกว่ารูปนี้มันเหมือนแบบทำหนังเลี้ยงลูกอะไรนะ เลี้ยงลูกต้องเลี้ยงกันทั้งหมู่บ้าน ทำหนังก็ขนคนรู้จักกันมาให้หมดเลยเหมือนกัน เพื่อมาเลี้ยงลูกของเรา ซึ่งก็คือหนังอะไรเงี้ย ข้างๆก็เป็นแม่เรานะคะ ตอนนี้หัวงอกไปหมดแล้วนะคะ ค่ะ หนังเรื่องนี้ชื่อเรื่องรักไม่ปรากฏค่ะ มันทำให้เราได้ไป residency ที่สิงคโปร์ค่ะ ตอนนั้นเราได้เงินมาทำหนังเรื่องนี้ สองแสนห้าหมื่น บาทค่ะ แต่ย้ำนะคะว่าเป็นหนังยาว สองแสนห้าหมื่น เนี่ยมาจากไหน มาจากกระทรวงวัฒนธรรม หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กระทรวงวัฒนธรรมหน่อยค่ะ มาจากยืมรุ่นพี่ค่ะ ห้าหมื่น แล้วก็ขนมโกแก่ให้มาอีก ห้าหมื่น ขอเสียงปรบมือให้โกแก่หน่อยค่ะ ส่วนที่เหลือเราก็ก็คือทุกคนที่อยู่ในภาพที่แล้วอะค่ะ ซึ่งเขามาแบก passion ของเราค่ะ จนบางคนก็แบกจนหลังแอ่นไปแล้วไม่ทำหนังอีกแล้วอะไรเงี้ย เราถ่ายกัน ห้า คิวค่ะ กับเงิน สองแสนห้าหมื่น ที่บ้านเกิดของเราค่ะ ที่สามชัยกาฬสินธุ์ ถ่ายจนเงินหมดอะค่ะ แต่หนังยังไม่จบ เพราะว่าถ่ายจบไม่ได้แปลว่าหนังเสร็จนะคะ เราได้ไปเราก็เลยหาทางไปค่ะ พี่ชลิดาซึ่งวันนี้เหมือนจะมาด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ชลิดาด้วยนะคะ ที่หอภาพยนตร์ค่ะ พี่ชลิดาทราบว่าเรามีหนังเรื่องนี้ได้ทุนจากกระทรวงวัฒนธรรมอะค่ะ เขาก็เลยแนะนำให้เราไป residency ที่สิงคโปร์ค่ะ ชิบหายแล้ว ไม่รู้ว่า residency คืออะไร ก็เลยไปถามพี่โปรดิวเซอร์ว่า Artist in Residency แปลว่าอะไร ก็นั่นแหละค่ะ ศิลปินในพำนัก ก็เลยไปไปสิงคโปร์ตอนนั้นนะคะ ในรูปเหมือนไม่ได้ไปสิงคโปร์เลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ถ่ายกับเมอร์ไลออน ก็ไม่มีเวลาไปถ่ายค่ะ ไม่ไม่ได้ไปเที่ยว โดนตมกักอีก เพราะว่านี่เป็นการไปต่างประเทศครั้งแรกในชีวิต ไม่ไม่รู้ว่าจะต้องมี recommendation letter อะไรทั้งนั้น เขากักตัวอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งอะค่ะ เขาเกือบส่งกลับประเทศแล้ว แต่พอดีว่าตั้งสติได้แล้วก็งูงูปลาปลากับเขา แล้วเขาก็โทรไป Objective Film สิงคโปร์ให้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 คนมารับอะไรเงี้ย ก็เลยเออรอดตัวไปอะไรเงี้ยค่ะ ก็การไป Art Residency ครั้งนั้นเนี่ยมันทำให้เราได้รู้จักกับคำว่าการแบบทำ proposal เป็นภาษาอังกฤษเพื่อขอตังค์อะไรเงี้ยแล้วเราก็พูดภาษาอังกฤษห่วยมากจนต้องแบบโทรมาหาพี่โปรดิวเซอร์ที่เมืองไทยว่าแบบบินมาช่วยหน่อย เขาก็บินกันไปช่วยค่ะเป็นพี่แพทกับพี่แชมป์ต้องขอขอขอบคุณพี่แพทกับพี่แจมมาณที่นี้ด้วยทุกวันนี้ก็ยังทำงานด้วยกันอยู่นะคะ เขาก็บินไปค่ะแต่ว่าบินไปด้วยเงินของตัวเองทั้งที่พักแล้วก็เที่ยวบินไปกลับค่ะ ประมาณนี้ เราก็กลับมาพอเสร็จจากสิงคโปร์เราก็กลับมาไทยเพื่อที่จะว่าเออทำหนังต่อให้จบอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้มีเงินขนาดนั้นนะคะเราก็กลับมาพร้อมเครดิตติดตัวนิดนึงเราก็เลยคิดว่าเออไปทำงานประจำก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ตอนแรกคิดว่าจะกลับบ้านแล้วค่ะไปทำงานเซเว่นเพราะว่าเซเว่นเพิ่งมาเปิดที่บ้านอะไรเงี้ยเออคือเรารู้สึกว่าเรารู้สึกตรงนี้ว่า passion นะคะมันทำให้เราได้เริ่มต้นแต่ว่าจุดที่ทำให้หนังมันจบจริงๆอ่ะมันคือเงินนะคะต่อไปค่ะหนาห้านค่ะก็เลยเป็นผลงานสร้างชื่อคือพอมีคนรู้ว่าเออเราทำทำหนังเรื่องนึงมาแล้วแต่ว่ามันยังไม่ได้ฉายแต่มันเป็นหนังอีสานเขาก็สนใจค่ะเขาก็เลยชวนเราไปทำหนังอีสานท้องถิ่นเรื่องนึงซึ่งเขาก็คือพี่คนนี้เขาก็เป็นคนเขียนบทด้วยกันนี่แหละค่ะชื่อพี่อ้วนนครนะคะขอบคุณพี่อ้วนนครด้วยนะคะเขาก็บอกว่ามาทำหนังด้วยกันไหมอะไรเงี้ยแต่น้องพี่มีเรื่องประมาณนี้พี่อยากพี่อยากได้มุมมองจากน้องมากๆมาช่วยกันเขียนกันเถอะอะไรเงี้ยหนาห้านก็เลยกลายเป็นหนังเรื่องแรกมีใน Netflix นะคะ search ดูได้ค่ะแต่อย่าไปดูเถื่อนนะคะมัน delay หนาห้านก็เลยเป็นหนังเรื่องแรกที่สอนให้เราเข้าใจรสชาติของคำว่าเออความฝันครึ่งหนึ่งก็ใช่แต่ว่าครึ่งหนึ่งก็ต้องใช้เงินนะคะคือคนชอบคิดว่าหนังมันคือ passion ที่ใช้ใจในการทำใช่ไหมคะการเริ่มต้นทำหนังด้วย passion ที่แรงกล้ามากเนี่ยก็เลยมักจะแลกมาด้วยความผิดพลาดที่แบบเป็นบทเรียนไปตลอดชีวิตเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็ทำให้เราได้เริ่มต้นนะคะเพราะถ้าวันนั้นเราตั้งเงื่อนไขขึ้นมามากมายว่าเออจะต้องมีเงินอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเราก็คงไม่ได้ทำมันแล้วมันก็อาจจะเป็นแค่เรื่องแรกเรื่องเดียวแล้วก็มันจะไม่มีเรื่องต่อไปเลยอะไรเงี้ยค่ะหนาห้านก็เลยเป็นหนังที่เป็นหนังที่ทุกคนรู้โดยทั่วไปว่าเออมันคือหนังเรื่องแรกแต่จริงๆแล้วมันคือเราทำมาแล้วเรื่องเรื่องอีกเรื่องหนึ่งแล้วนี่เป็นเรื่องที่สองอะไรเงี้ยเราใช้เงิน production ทั้งหมดพูดแล้วทุกคนอาจจะเฉยๆหรือตกใจห้าล้านบาทค่ะได้ box office เท่าไหร่รู้ไหมคะได้ห้าแสนค่ะเจ๊งยับ ถ่ายกัน สิบสาม คิวค่ะ ทำผ่านไปไม่นาน หนังจบไปฉายไปไม่นาน มีแต่ความรู้สึกผิดพลาดผุบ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 ขึ้นมาเต็มไปหมดเป็น pop-up อะ ตัวเราหดเล็กเหลือแบบ ประมาณแบบ ฝุ่นอะ เราถ่ายกัน สิบสาม คิว แล้วก็ มีคำว่ารู้นี้รู้งี้เต็มไปหมดเลยค่ะ คือตอนที่พี่โรสโทรมาชวนว่ามามามาเล่าเรื่องรู้งี้กันไหมอะ เราแบบ ช็อต feel อะ คือไม่รู้ว่าจะมันสิบสไลด์มันไม่น่าพออะไรเงี้ย เออ มันมีคำว่ารู้งี้เต็มไปหมดเลยอะ คือรู้งี้ไม่ถ่ายที่อุดรดีกว่า เพราะมันแพงถ่ายมีนบุรีก็ได้อะไรเงี้ย เออ แต่ตอนนั้น passion รักบ้านเกิดมันแรงกล้าไงมันก็เลยอยากถ่ายอุดรอะไรเงี้ยค่ะ รู้งี้ไม่ทำเลยดีกว่า เพราะว่าความรู้เรื่องหนังมันยังไม่ถึงพร้อมอะ มันเต็มไปด้วยสิ่งที่อยากเล่าเต็มไปหมดเลยอะ แต่หนังมันไม่มี arc ไม่มีธีม เน้นตลกไปเรื่อยๆอะ คือถ้าใครได้ดูก็จะเห็นว่าแบบ อยู่ดีนักแสดงก็ลื่นไถลตกลงไปแล้วก็นั่งหัวเราะกันเอง เราก็ไม่ cut อะ เพราะเราก็ขำเหมือนกันอะไรเงี้ย เราก็คิดว่าคนดูน่าจะขำกับเราด้วยอะไรเงี้ย เออ หรือแบบ เออ รู้งี้น่าจะมีเงินมากกว่านี้อะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าคนที่มาทำให้เราอะ เขากำลังแบก passion เราอยู่ แล้วเขาก็ แล้วเขากำลังซื้อ passion ในการอยากทำหนังของเราด้วยราคาที่แบบมันแพงมากอะ เออ ตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากพูดคำว่า passion เบาลงอะ เพราะว่าเราเขินมาก แล้วจุดนี้แหละค่ะ พอทำหนังจบ หนังเรื่องนี้จบอะ มันทำให้เรารู้สึกว่า passion เรามันกำลังจะหมดไปอะค่ะ แต่ จุดที่ทำให้ passion มันดังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะ ไอ้รางวัลเนี่ย ขอบคุณชมรมวิจารณ์ด้วยนะคะ ขอเสียงปรบมือให้ชมรมวิจารณ์ เราได้รางวัลผู้กำกับหน้าใหม่ยอดเยี่ยม ซึ่งแบบงงมาก เป็นรางวัลที่งงสุดๆว่าได้ได้ยังไง แต่ว่าก็ต้องขอบคุณด้วย เพราะว่ามันเหมือน A บวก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 ที่ ที่เราจับต้องมันได้อะไรเงี้ย แล้ว การได้รางวัลในวันนั้นอะ หรือได้ทำหนังเรื่องแรกในวันนั้นอะ มันทำให้เราไม่คิดอะไรมากค่ะ ขอแค่ให้ได้ทำ แล้วก็ การทำหนังฉายโรงเรื่องแรกอะ เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับเราในตอนนั้นอะ มันก็เลยสร้างความมั่นใจแล้วก็ ความภาค สักครู่นะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะกับน้องฉันทนาหรือเปล่าคะที่กำกับหน้าหนาห้านนะคะใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะพอดีพี่อะค่ะอยากติดต่อซื้อลิขสิทธิ์เรื่องหนาห้านไปเป็นซีรีส์ฉายในแพลตฟอร์มกับฟรีทีวีอะค่ะไม่ทราบว่าจะต้องติดต่อขอซื้อลิขสิทธิ์ทางน้องได้เลยไหมคะ
ลิขสิทธิ์เหรอคะ เออลิขสิทธิ์ไม่ใช่ของเราอะค่ะพี่
เอ้าทำไมอะคะน้องกับพี่อีกคนเป็นคนเขียนบทไม่ใช่เหรอเราต้องเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์สิ
เออมันมันไม่ใช่อะค่ะ
งั้นงั้นพี่ต้องติดต่อใครอะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งเบอร์ให้ในข้อความนะคะ ข้อความเดี๋ยวอันนี้พี่ใช้เบอร์นี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคขอบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งเบอร์ให้นะคะพี่ นั่นแหละค่ะ passion นั้นเป็นของพี่แต่ IP นี้มันเป็นของใคร IP บางคนเมื่อกี้เดินลงมาแอบมองหน้า แอบมองพี่ๆ audience นิดนึงว่าเออเป็นใครบ้างเราพอจะพูดสิ่งนี้ได้ไหมอะไรเงี้ย IP มันย่อมาจากเอ่อ intellectual property นะคะ หนูแปลผิดก็ขอโทษด้วยนะคะ คือมันคือลิขสิทธิ์ทางปัญญาค่ะ ตอนนั้นเราคิดว่าการทำหนังมันยิ่งใหญ่ใช่ไหมคะ ถ้าได้ทำสักครั้งมันก็คงดีอะไรเงี้ย คือการได้ทำเนี่ยมันก็ดีค่ะ แต่การได้ทำต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันดีกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่า เออ ถ้าเราได้เป็นเจ้าของ IP เนี้ยจริงๆอ่ะ มันจะทำให้เราได้เป็นอาชีพผู้กำกับจริงๆ อาชีพคนเขียนบทจริงๆ แต่ว่าที่มาพูดเนี่ยเราก็ไม่ได้จะ blame ใครนะคะว่าแบบเออใครผิดอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนนั้นมันก็เป็นการตัดสินใจของเราเองว่าเออเราเราจะเลือกทำแบบไหนอะไรเงี้ย แต่ว่าด้วยความที่เราไม่รู้ว่าการทำหนังสักเรื่องนึงเนี่ยมันมีอะไรบ้างใช่ไหมคะ เราไม่รู้ว่า IP คืออะไร เราไม่รู้ว่าการเซ็นสัญญามันต้องมีอะไรบ้างอะไรเงี้ย เราเลยคิดว่าแบบเออถ้าใครได้เริ่มต้นอะ intellectual property ก็เป็นสิ่งที่สำคัญอะไรเงี้ย แต่ไม่ได้หมายความว่าเออพูดวันนี้แล้วออกไปแล้วก็เฮ้เอา IP มาให้เรา IP ไม่เราอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ คือ IP มันก็แลกมาด้วยเงื่อนไขอะไรต่างๆ เป็นข้อกฎหมาย เป็นเรื่องของสัญญาอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องเป็นเรื่องที่จะต้องไปศึกษา แต่ว่าถ้าเรารู้วันนี้มันก็จะเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าตอนนั้นเราอายุ ยี่สิบสอง ใช่ไหมคะ เราไม่รู้ เราในวัยที่ในวัย สามสิบสาม วันนี้เนี่ย เราก็เลยเออมาแชร์เรื่องนี้บ้างดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะ เราก็ยังอยากมีร่างนี้อยู่นะคะ เป็นตักไฟในซวงของของตัวเองและของทุกคนที่เขาชอบหนังเรา แล้วก็ยังอยากเห็นตัวเองในร่างนั้นอยู่ passion ก็สำคัญค่ะ แต่ว่าการมีเงินนั้นสำคัญกว่า เพราะว่าทำหนังในประเทศนี้มันยากอยู่แล้ว การหาทุนทำหนังก็ยิ่งยากขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย แต่ไม่ได้จะทำลายความหวังของใครนะคะ ทุนมันมีอยู่ทั่วทุกมุมโลกแหละค่ะ อยู่ในประเทศนี้ก็อาจจะยากมาก แต่ว่าเราก็จะมีที่ปรึกษา มีสิ่ง มีเวทีแบบนี้ให้ให้ให้เรามีความรู้ขึ้นไปอีกอะไรเงี้ย เราอยากทำงานด้วย passion ค่ะ แล้วเราก็อยากเป็นเจ้าของ passion ด้วย ขอบคุณค่ะ